คำธรรมดาธรรมดาพูดผิดนิดเดียว กลายเป็นเรื่องเซ็กไปซะนี่ Election การเลือกตั้ง Erection
การชูชันของผู้ชาย
สัตวแพทย์ ถ้าพูดว่า I am a vet
กลายไปว่าฉันน่ะเปียกแล้ว
I am a vet
เสียงตัว V V
veterinarian นั่นเอง ข้าว Rice หมัด เหา Lice ห้อง Room กี่ทอผ้า Loom suite ห้องชุดในโรงแรม ผัก vegetable Desert ทะเลทราย ทอดทิ้ง Dessert
S สองตัว
ขนมหวาน Six Sick Chili
ถ้าคุณพูดว่าชิลี ชิลี มันก็เหมือนกับฝรั่งพูดไทยว่าค่ายคายคายคายแยกไม่ออก
เพราะฉะนั้นเราต้องพูดให้ชัดค่ะ
แต่ว่าอยู่เมืองนอกอย่าพูดคำว่าพริกดังนะคะ ความหมายคือองคชาตค่ะ